แดนทิพย์แถวนี้ต้อง น้ำตกทำพระ เอ้ยแต่เอ้ย เอ้ย โอ้ แบกไปแบกมาจน จนหัวปีเน่าเนาะอ้าว โอ้บุได้ยิงจะเทื่อเนาะกึ่งซื้อ
ไม่ยิง ไม่ยิงแล้วเขาเน้นวาง
โอ้เน้นวางเลยฟูนี่
เน้นวาง
เอ้ยอย่าว่านะ เอ้ย โอ้โหแบกไปมาบ่ได้ยิงดอกเบิ่งสภาพแล้ว จนหัวปีเน่า <laughs> กึ่งซื้อๆคนแบบนี้นะ หากินเหล้าตามงานบุญโพโพ